สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากครับช่องที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้านหาช่างสร้างบ้านหาผู้รับเหมาสร้างบ้านหรือว่าสำหรับคนที่รักบ้านทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะครับผมเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่านะครับ2564นะครับแล้วก็ต้อนรับปีใหม่2565นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับตลอดจนผู้ที่ติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆมีบ้านสวยๆก็วันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านหนองค่ายตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาอยู่หน้าบ้านของคุณพี่ ไม่ประสงค์จะออกชื่อนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่ใจดีอนุญาตให้รีวิวบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับหลังคา2 step มีหลังคาตัวบ้านแล้วก็หลังคา เฉลียงหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมมูลค่าอยู่ที่ 600,000 บาทนะครับ อันนี้ราคาจริงนะครับเดี๋ยวเบอร์ผู้รับเหมาผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูเป็นไอเดียแล้วก็หาช่างให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้หรือว่าใครที่กำลังมองหาบ้านที่จะสร้างนะครับบ้านนี้ก็มีความกว้างอยู่ที่7เมตรลึก 12.5 เมตรนะครับส่วนตรงข้างหลังนั้นก็3เมตรนะครับตรงนี้3เมตร50 3เมตร50ตรงนี้2เมตร50แล้วก็ล็อกด้านหน้านี้ล็อกละ3เมตร50 3เมตร50นะครับรวมเป็น7คูณ12เมตร50นะครับ88ตารางเมตรมีอยู่2ห้องนอนนะครับ2ห้องโถง1ห้องครัว1ห้องน้ำนะครับแล้วก็เฉลียงหน้าบ้านนะครับบ้านนี้ก็ยกสูงอยู่ที่ประมาณ40เซนติเมตรเลยนะครับจากพื้นดินไปยังตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะครับก็ด้านนี้ก็จะกว้างอยู่ที่7เมตรนะครับล็อกละ3เมตร50 3เมตร50นะครับอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นรายการนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับเสาระเบียงก็จะตกแต่งให้มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็กรุด้วย หินทรายนะครับเคลือบน้ำยานะครับก็ น้ำยากันเชื้อรานะครับเวลาฝนตกอะไรเงี้ยก็ กันเชื้อราได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ทำเลยนะครับสำหรับคนที่กรุ ด้วยหินทรายนะครับหรือว่าหินกาบธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับแนะนำให้เคลือบน้ำยานะครับเคลือบแลกเกอร์เคลือบแข็งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของ หินทรายก็จะมีการเก็บขอบด้วยบัวปูนนะครับขนาด8เซนนะครับบนล่างนะครับ บ้านนี้ก็จะโทนสีเขียวอ่อนๆนะครับท่านผู้ชม เป็นโทนสีที่ดูและสบายตาสวยงามมากเลยนะครับ ก็มีไฟกิ่งอยู่ตามเสาระเบียงหน้าบ้านนะครับ อันนี้คือ ระเบียงนะครับระเบียงม้านั่งท่านผู้ชม ตรงนี้ก็มีความกว้างอยู่ที่2เมตร50ลึก7เมตรนะครับ ก็มีบันไดอยู่3ขั้นจมูกบันไดอลูมิเนียมอยู่ตรงบันไดทุกขั้นเลยนะครับ กระเบื้องผิวหยาบขนาด40คูณ40นะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ม้านั่งก็เป็นม้านั่งนะครับพื้นไม้เทียมนะครับ พนักพิงก็เป็นไม้เทียมนะครับ เป็นเหล็กกล่องขนาด นิ้วคูณ2นะครับ ในส่วนของฝ้าก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับโคมไฟดาวไลท์ LED นะครับ4นิ้วนะครับ ด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยหินทรายเช่นเดียวกันนะครับตรงด้านหน้าของห้องนอนห้องแรกนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็หินทรายนะครับ ต่อไปเราดูส่วนด้านในกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าตัวบ้านนะครับท่านผู้ชม เป็นประตูอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสเขียวบานเลื่อนครับ เลื่อนได้เฉพาะตรงกลาง2บานแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเป็นช่องแสงบานฟิกนะครับ เข้าไปก็เป็นห้องโถงนะครับ ขนาด 3.50 เมตรคูณ7 เมตรเลยท่านผู้ชม โทนสีเดียวกันกับด้านนอกเลยนะครับสีเขียวอ่อนๆนะครับ ก็ด้านบ้านนี้ก็จะโปร่งนะครับเพราะว่ามีหน้าต่างรอบทิศทางเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปลั๊กและก็สวิตช์ใช้สอยนะครับ ไฟในส่วนของห้องโถงและก็ระเบียงนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของปลั๊กก็เป็นปลั๊กกราว3ตานะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าหลุมนะครับแต่ไม่มีซ่อนไฟนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ มีโคมไฟซาลาเปา1 2โคมและโคมไฟดาวไลท์ อยู่ตามขอบหลุมนะครับ ดาวไลท์ LED 4 นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของพื้นก็เป็นกระเบื้องนะครับผิวหยาบขนาด60x60 นะครับลายไม้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นพื้นของห้องโถงนะครับ ห้องนอนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นประตู ไม้อัดนะครับลายโมเดิร์นนะครับขนาด80สูง2เมตรนะครับวงกบไม้นะครับไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นลูกบิดธรรมดานะครับ ห้องนอนก็มีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรทั้ง2ห้องเลยนะครับท่านผู้ชม ก็มีข้าวของแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องตรงนี้แล้วกันนะครับ ห้องนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับก็จะมีหน้าต่างอยู่ ด้านเดียวนะครับเพราะว่าด้านนี้จะเป็นด้าน ที่ติดกับห้องครัวนะครับ ก็เลยมีหน้าต่างด้านเดียวก็ จะไม่ปลอดโปร่งเท่าห้องนอนห้องแรกนะครับ ก็มีโคมไฟซาลาเปาอยู่หนึ่งโคมนะครับอยู่กลางฝ้านะครับ ขนาด3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับห้องนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของปลั๊กนะครับแล้วก็สวิตช์ไฟก็มีอยู่1สวิตช์นะครับควบคุมไฟซาลาเปาแล้วก็มีช่องเสียบทีวีนะครับแล้วก็ปลั๊ก3ตานะครับปลั๊กกราวนะครับ ต่อไปดูห้องนอนห้องแรกกันนะครับ ก็สเปคเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ก็ข้าวของมีข้าวของแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเรามาดูเป็นไอเดียนะครับ ห้องนี้ก็จะโปร่งหน่อยนะครับเพราะว่ามี ช่องแสง2ด้านเลยนะครับผมก็จะมีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาในตัวบ้าน ได้2ฝั่งเลยนะครับห้องนี้ก็จะปลอดโปร่งมากครับ ห้องนี้ก็อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะครับ บ้านนี้หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับผม อันนี้คือทิศใต้นะครับอันนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ ขนาดห้องนอนนี้ก็3 เมตร 50 คูณ 3 เมตร 50นะครับสเปคเดียวกันเลยนะครับฝ้า ฉาบเรียบโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับ ต่อไปเราดูส่วนของห้องครัวนะครับท่านผู้ชม ห้องครัวนี้มีขนาดอยู่ที่ประมาณ4 เมตรนะครับคูณ3 เมตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม พอดีว่ามีข้าวของแล้วนะครับก็ อาจจะดู ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดูเป็นไอเดียนะครับ ก็เป็น top ของเคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับส่วนขอบของเคาน์เตอร์ก็เป็นคิ้วสเตนเลสนะครับ บานซิงค์คู่นะครับ บานซิงค์ UPVC นะครับแล้วก็มี ซิงค์ล้างจานอยู่2หลุมนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือ top ของเคาน์เตอร์นะครับ ก็จะบุกระเบื้อง กันเปื้อนผนังนะครับ ขึ้นมา ประมาณ30 เซนติเมตรนะครับ ก็มีหน้าต่างตรงนี้นะครับ บานเลื่อน หน้าต่างตรงนี้บานเลื่อนนะครับ ต่อไปเราดูส่วนของห้องน้ำนะครับก็จะอยู่ติดกับห้องครัวเลยนะครับ ห้องน้ำนี้มีขนาดอยู่ที่3 คูณ 2 เมตรนะครับท่านผู้ชม ก็จะต่ำจากตัวห้องครัวประมาณ5 เซนติเมตรนะครับ ก็พื้นเป็นพื้นกระเบื้องผิวหยาบขนาด40 คูณ 40นะครับเป็นกระเบื้อง เซรามิกผิวหยาบนะครับสีดำนะครับ ชักโครกแบบวันพีซนะครับ ก็มี การตกแต่งผนังด้วยกระเบื้องบุผนังนะครับ สลับด้วยโมเสกนะครับ อ่างล้างมือชนิดขาตั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระจกฝ้านะครับบานเกล็ดบานซ้อนนะครับเป็น กระจกแผ่นยาวนะครับ หลอดไฟนะครับ อันนี้คือภาพรวมของห้องน้ำนะครับ ประตู UPVC ขนาด 70 สูง 2 เมตรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากกันด้วยนะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ